โอเคฮะวันนี้บ้าบอยพาเที่ยวภูกระดึงออกเดินทางจากขนส่งหมอชิดด้วยรถบขสเที่ยว3 ทุ่มครึ่งค่าโดยสาร391 บาท มาถึงร้านเจ๊กิมประมาณตี 5นั่งรถแดงประมาณ 20 นาทีเข้าที่ทำการอุทยานมาจ่ายค่าธรรมเนียมต่างๆค่าเต็นท์ค่าที่หลับที่นอนค่าลูกหาบแบกสัมภาระขึ้นภูกระดึง ก่อนขึ้นมาไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อเอาฤกษ์เอาชัยและเตรียมตัวออกเดินทางได้มุ่งหน้าสู่ยอดภูกระดึงด้วยระยะทางประมาณ 5.5 กิโลเดินขึ้นมาสักพักเราก็จะเจอสามแหกจุดพักจุดแรก มีร้านค้าจำหน่ายอาหารและเครื่องดื่มให้บริการเดินมาเหนื่อยๆจัดไป เติมพลังกันแล้วก็เดินขึ้นเขากันต่อเส้นทางธุรกันดารลาดชันพอประมาณและนี่แหละคือเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งของการขึ้นภูกระดึง
เขาห้ามตัดแบบ
โอ้โหมีสติตอนนี้นะ
ใช้สูตรเลยพี่ กล้วยไม่เอาเหรอ ฮะ น้ำไปไหนล่ะไม่มี
ทองดีเร็วๆลำดวนทองดี
เดินไปเดินมาไต่ไปไต่มากินไปกินมาก็มาถึงหลังแปยอดภูกระดึงใช้เวลา 4-5 ชั่วโมงแล้วแต่ความแข็งแรงของแต่ละคน ขึ้นมาถึงยอดแล้วก็อย่าเพิ่งดีใจเรายังต้องเดินทางต่อไปที่ทำการอีกประมาณ3 กิโลกว่าๆเส้นทางค่อนข้างโล่งแดดค่อนข้างแรงยังไงเพื่อนๆก็อย่าลืมทาครีมกันแดดและพกอุปกรณ์กันแดดมาด้วยนะจ๊ะ เดินชิวๆมาไม่นานก็ถึงศูนย์บริการนักท่องเที่ยวเป็นลานกางเต็นท์ขนาดใหญ่ มีบ้านพัก ของอุทยานห้องน้ำสะอาดสะอ้านมีจักรยานบริการให้เช่าด้วยนะจ๊ะ เรื่องอาหารการกินไม่ต้องห่วงนะร้านอาหารเพียบพกตังค์มาอย่างเดียวพอจบ แดดล่มลมตกเราก็เดินไปดูพระอาทิตย์ตกกันที่ผาหมากดู เดินเรื่อยๆชิวๆระยะทางประมาณ3 กิโลเมตร การเดินมาชมพระอาทิตย์ตกที่ผาหมากดูนั้นก็ถือเป็นจุดมุ่งหมายหลักของวันแรกมาตรฐานกันเลยทีเดียว โดยที่ผาหมากดูนั้นก็มีร้านค้าให้บริการอาหารและเครื่องดื่มเช่นเคย มาเฟียประจำลานกางเต็นท์ภูกระดึงก็พี่กวางเขานี่แหละ ของจริง อ้าวเรื่อง กลางคืนอากาศค่อนข้างเย็นประมาณ 15-16 องศาหลับสบาย เช้าวันที่2เราก็ตื่นแต่เช้าผ่าความมืดเดินไปกับเจ้าหน้าที่อุทยานไปชมพระอาทิตย์ขึ้นที่ผานกแอ่นระยะทางประมาณ2 กิโลเมตร เรียบร้อยฮะหมอกลืมเลยเปลี่ยนจากดูพระอาทิตย์ขึ้นมาเป็นดูหมอกกับดูคนแทนครับผม ถึงเช้าวันนี้จะไม่ได้เห็นพระอาทิตย์ขึ้นนะฮะแต่การได้ตื่นเช้าขึ้นมาได้พบกับธรรมชาติที่สวยงามสัมผัสกับอากาศดีๆแค่นี้ก็คุ้มค่ามากแล้วฮะ ออกจากผานกแอ่นเราก็เดินโตเตโตเตตามทางมาเรื่อยๆมาที่ลานพระแก้วมาไหว้พระกันซะหน่อยในยามเช้าโอ้โหมองไปทางไหนก็มีแต่หมอกหมอกแล้วก็หมอก
มากมองไม่เห็นอะไรเลย
ไม่ได้มีใครเผาหญ้าข้างบนนะฮะมันหมอกจริงๆครับผมเย็นสบายสดชื่น
หนาวมาก หมอก มองไม่เห็นทางเลย ข้างหลังนี่เป็นทางแต่ มองอะไรไม่เห็นเลย หมอกทั้งนั้นเลย เด็ ที่ทางที่เดินมา หมอกหนามาก เดินอยู่บนหมอก อันนี้ ของจริงหนากว่านี้หนากว่าในกล้อง
เตรียมตัวเดินทางไกลได้ โดยจุดหมายปลายทางของเราในวันนี้จะเดินไปสุดทางกันที่ผาลมสักชะง่อนผาหินแลนด์มาร์คจุดสำคัญของภูกระดึง โดยเส้นทางเดินที่นักท่องเที่ยวนิยมเดินกันนั้นก็จะมี 2 เส้นทางคือเส้นเรียบหน้าผานะครับ ก็จะระยะทางสั้นกว่า แล้วก็เดินง่ายกว่า ส่วนอีกเส้นทางหนึ่งนี้ก็เป็นเส้นทางที่ผมเลือกเดินในครั้งนี้ ผมจะเดินเข้าเส้นน้ำตกเข้าไปในป่าก่อน ก็ไฮไลท์ของเส้นนี้ก็จะเป็นเดินเข้าไปในป่า ร่มเย็น ชุ่มชื่นก็จะพบกับน้ำตกต่างๆตลอดทาง และนี่คือใบเมเปิลสีแดงกลางป่าลึกอีกหนึ่งหมุดหมายสำคัญของนักท่องเที่ยว และนี่คือจุดพักกินมื้อเที่ยงของพวกเรา ธรรมชาติฝุดๆไปเลย พักผ่อนกันพอสมควรเราก็ออกจากป่าลึกผ่านเส้นทางโล่งแจ้งประกอบกับทิวสวนสูง เพื่อมุ่งหน้าสู่เส้นทางเดินเรียบหน้าผา
ที่ว่าทำไมถึงต้องเดินทั้งวัน
โดยเส้นทางนี้เราจะผ่านสระอโนดาตอีกหนึ่งจุดท่องเที่ยว และเราก็จะมาออกที่เส้นทางเดินเลียบหน้าผาประมาณช่วงบ่ายๆ และเราก็เดินมาถึงผาลมสักประมาณ 4-5 โมงเย็น ผาลมสักนะครับ ถ้าเป็นระยะทางตรงๆจากที่ทำการอุทยานเนี่ยจะเดินประมาณ 9 กิโล แต่ถ้าเราเดินลัดเลาะตามเส้นน้ำตกเนี่ยก็ใช้เวลาเดินประมาณเช้าถึงเย็นพอดีฮะ โดยจุดไฮไลท์สำคัญนั่นก็คือชะง่อนผาในตำนาน เส้นทางเดินกลับจุดกลางเต็นท์ประมาณ 9 กิโลใช้ระยะเวลาพอสมควร คุณเตรียมอุปกรณ์ส่องสว่านให้พร้อมและเดินก่อกลุ่มเพื่อความปลอดภัย ก่อนกลับก็ซื้อของฝากเล็กๆน้อยๆเพื่อเป็นความทรงจำของภูกระดึงสักหน่อยฮะ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีจ้า